สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ในวันที่สี่เมษายนปีหกห้านี้นะคะดาวพระพุธมีเกณฑ์การโคจรย้ายราศีจะส่งผลอย่างไรต่อทุกๆลัคนาราศีนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับดวงชะตาของท่านมากที่สุดค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะในวันที่สี่เมษายนปีหกห้านี้ดาวพระพุธดวงนี้ค่ะโคจรเข้ามาอยู่ในเรื่องบ้านเรื่องรถและก็เรื่องอสังหาริมทรัพย์ของท่านนะคะแต่ดาวพระพุธดวงนี้นะคะอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารเป็นดาวคู่ศัตรูกันเป็นดาวคู่ที่มีเกณฑ์นะคะชอบพูดอะไรตรงๆชอบพูดอะไรแบบขวานผ่าซากนั่นเองและเท่านั้นยังไม่พอนะคะดาวพระพุธดวงนี้ยังอยู่ร่วมกับดาวพระราหูดาวคู่นี้ก็เป็นดาวคู่โต้แย้งกันค่ะเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องคดีความด้วยนะคะดังนั้นในช่วงระยะเวลาประมาณนะคะวันที่สี่เมษายนไปจนถึงวันที่เจ็ดมิถุนายนนั้นระยะเวลาประมาณสองเดือนนี้นะคะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะควรระมัดระวังในเรื่องของคำพูดของท่านให้มากที่สุดเลยค่ะ คำพูดนะคะจะนำมาซึ่งปัญหาให้กับท่านหรือคำพูดนะคะจะทำให้ท่านนะคะอาจจะเสื่อมเสียเกียรติยศหรือเครดิตในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นไปได้ดังนั้นนะคะท่านผู้ชมก็ควรระมัดระวังนะคะจะพูดนะคะจะเจรจาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์และตรงจุดนี้นะคะก็จะมีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านอาจจะมีเกณฑ์นะคะมีปากมีเสียงกับญาติพี่น้องของท่านเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาริมทรัพย์นี้ก็เป็นไปได้หรือในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านอาจจะมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่เรื่องทางก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านนะคะอาจจะมีงานที่เกี่ยวกับการขายรถขายบ้านหรือมีบ้านให้เช่ารถให้เช่าหรืออะไรที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะถ้าท่านจะมีการนะคะเซ็นสัญญาอะไรนะคะก็ขอให้ระมัดระวังด้วยหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องต่างๆที่จีรากล่าวไปก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดค่ะสำคัญมากๆเลยนะคะตรงจุดนี้ อาจจะทำให้ท่านนะคะเสียผลประโยชน์อาจจะทำให้ท่านนะคะมีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลด้วยก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ดาวพระพุธโคจรย้ายครั้งนี้นะคะ มีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ของท่านเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถรวมไปถึงการเงินของท่านนั้น ยังมีผลต่อการงานของท่านด้วยอย่างไรก็ตามนะคะ ท่านผู้ชมในช่วงระยะเวลานี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดและการเซ็นเอกสารสัญญานั่นเองค่ะ แต่การพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมังกรนะคะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับการงานของท่าน ไปปรับกับการเงินของท่านให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ